อุ้ยมีหน้าอกแล้วนะ แต่งตัวแบบสวยนะเนี่ยเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ คนรอบข้างก็แบบ อาจจะไม่เคยเห็นเราในลุคแบบเสื้อกล้ามหรือชุดที่มันแบบโป๊ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบอาจจะตกใจนิดนึง สวัสดีค่ะ วายนิรุจิตนาวสารค่ะ วายทำหน้าอกนะคะ เป็นซิลิโคนเมนเตอร์ค่ะ 350 cc ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ 2 เดือนแล้วค่ะ ผลลัพธ์ก็คือรู้สึกว่าแบบความมั่นใจคือมาเต็มร้อยเลยค่ะกล้าแต่งตัวออกไปไหนมาไหนด้วยเสื้อกล้าม คือทรงก็คือสวยเลยค่ะ ตามที่ request คุณหมอไปเลย แผลสวยมากๆค่ะ ไม่มีรอยตะขาบค่ะ เพราะว่าคุณหมอใช้เทคนิคซ่อนแผลค่ะหนูให้100เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ ชอบค่ะทางคลินิกดูแลดีมากค่ะแต่คอยทักถามอาการว่าแบบเป็นยังไงบ้างโอเคไหมแผลเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้วิธีการดูแลแผลค่ะ ก็ใครสนใจที่จะอยากทำหน้าอกนะคะ ก็แนะนำเมโทรคลินิกเลยค่ะ คุณหมอคือเป็นกันเองมากๆค่ะ แล้วก็ประเมินหน้าอกให้เราตามที่เราต้องการเลยค่ะ